เวลาไหนที่ครับบัดนี้มากินข้าวกินข้าวเบิ่งนังหญิงคุยครับยังไง นี่ อ่ะ แซ่บๆครับ ตอนเช้าๆกินอ่างนะคุณคมศักดิ์เหมือนกันนะมันบ่อยากลุกมาจากห้องแค่ ย่านโควิดอุบัติอุบายครับเพิ่นนะครับ บอกก็เล่นนั่งมาม่านํนะครับเพิ่นส่งเลยส่งกันน้องสาวเพิ่นมามื้อนี้ ไปแล่ท้อกับมาน้องหนิงครับผมนะ เอาทุกคนครับผมอืม อืม
คุยไป ใส่สอนเลย
แซ่บๆซุปมะเขือเผา มะเขือแหล่ท่าน ได้มาแตนเดี๋ยวก่อนทบัดบ่
บ่
ละเอียด
ม่อน
อืมอ๋อ
บ้านเฮา
อู้สมพักสมพักมาท่านเปลี่ยนจักหน่อยอาจจะเป็นมือแรงอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเอามาซีมังกรขันหมู่บ้านนี่นะครับ
มันตะบ้าน
แกงบักร้อยแกงบักหอยบักหอยบักเท่าคือบักหอยขัวที่นี่ บักหอยขัว บักหอยเขาง่ายแล้วพี่น้อง แต่หมู่บ้านน่ะไม่ได้กินเอาอุ่นใหม่มากินกับเจียวครับนี่ละ
ต้มเขาก็มันจะอยากค่อยค่อยอยากผม
เขาไม่ร้อน
บ่
เขางามงามพี่น้องเขากาฬสินธุ์
ต้มเขาไหม
เบิ่งเบิ่งเห็นเลยเขาขาวนวลเลยเป็นเม็ดปักงามเลยไหม
ได้ได้อยากเนี่ย เออกับบริมา
อ่อนขนาดตัวพี่น้องอ่อนเลยข้าว
เฮีย
เฮีย
นี่แหละเราจะกินกับไม้เลยเด้อครับปีนี้จะกินกับไม้แล้วพี่ เขาไม่กาฬสินธุ์เขาเม็ดงามงามอ่อนอือสวยเลยพี่น้อง
พี่น้องมันก็บ่ไปจักเทื่อคือจังมันบ่เมื่อนี่ล่ะ
ไม่ลงมาเหรอ
นี่ครับ
ไม่เจ้าเหี่ยมลงมา
อืม
กูมือ
อืม
ลงเปียกลงเฟือซะก่อน
จี้เนี่ยเขาจี้เนี่ยเนี่ย
อ่าครับผมตอนเช้าๆนะครับกินข้าวน้ำกันครับแกงหอยเต็ม อันสามปีที่แล้วนะครับซุปมะเขือมะเขือแหล่สมพักว่าท่านเป็นนะครับซิมเบิงนะครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สดใสนะครับสวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันครับมาได้อคุณต้อย อืมเบิงไงป้าบุรีญาติโควิดเพื่อนๆนั่นโอเคครับผม
อืม เน็ตก็บ่เปิดเด้ เปิดเฉพาะเลน
ญาติโควิดเขาโทรศัพท์ โอเคมากินข้าวเด้อ
ทุกอย่าง
ทุกคนครับ